ทุกคน วันนี้เราจะไปหัดเล่นสกีอีกครั้งหนึ่ง <laughs> จะไปเล่นแม่น้ำใกล้ๆจ้า จะไปเล่นสกีใกล้ๆแม่น้ำ ใส่ถุงมือก่อนนะคะ ทุกคน No มิสปังโก ไปเลยจ้า แล้วเจอกัน โอ้โห Let's go สามีรอดพี่น้อง ไปละถ้ามีสิยางไปดอกหอดที่ก็สิเด่น โอเคจ้า แล้วเจอกันนะจ้า
Hop hop. Siinä oli Thaimaan karsinnat. No, no miltäs nyt tuntuu?
Kiitos. <laughs> เหงื่อออกแล้ว <laughs> ก็ละแม่กิโลเมตร <laughs> หากิโล เออสามกิโล <laughs> กูสิหกกูสิหกกิโลพี่น้องเอ้ยแต่นี้พ่อแล้ว รอบเดียวพ่อ ให้คุณสาไปคนเดียววันนี้ <laughs> ไป let's go let's go ไม่เน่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  <laughs> สิกลับบ้านแล้วพี่น้องเมียปวดขาแห้งเก่ง <laughs> ครั้งที่สองถือว่าโอเค สามีว่าถือว่าโอเค สามีว่าครั้งที่สองเธอ โอเค เธอเธอเล่น บอกว่าสิส่วนมาอันเนี้ยเนี่ยเหมือนเสาสิส่วนมาอีกว่าสันว่ามืออื่นมืออื่นสิมาอีกว่าสันว่าพี่น้องเอ้ยไปแหละหกกิโล ปกติแฟนน่ะหากิโลพี่น้องเรียนเออไปกลับไปซิปพุ่นละ อันนี้ไปเครื่องทางกับกลับมาพี่น้องเอ้ย โอเคปังกอตะเล่ ตะเล่ตะเล่ตะเล่ หมาพี่น้องบอดี้การ์ดอันนี้กลับบ้านแล้วจ้านี่ <laughs> กลับแล้ววันนี้เนาะ สามีไปทอดใจแล้วไปไกลแล้วพูน ตรงนี้เป็นแม่น้ำนะคะ เพื่อนบ้านวันนี้เพื่อนบ้านยังไม่มาเล่นเขาจะเล่นตอนเย็น ตอนนี้กลับก่อนแล้วจ้าหนาววันนี้ ตอนนี้อากาศติดลบแค่แปดองศานะคะ